Fud Fid Fo Fi
สวัสดีนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะเรามาอยู่ที่ตันแลนด์แล้วเราได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เรามาเจอกันเนี่ยนะคะจะขออนุญาตค่ะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์ค่ะ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในประเทศของเราค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือเราก็มีการใช้โทรศัพท์กันเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีการใช้โทรศัพท์เมื่อปีพุทธศักราช 2424 นะคะ ใช้สื่อสารระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการค่ะ โดยกระทรวงกลาโหมได้ทดลองใช้ในการแจ้งเรือที่เข้าออกบริเวณปากน้ำค่ะคำว่าโทรศัพท์หลายคนคุ้นเคยกันนะคะ ก็คือคำว่า telephone telephone หรือว่าสั้นๆเป็น phone ซึ่งคำคำนี้เนี่ยนะคะจะหมายถึงโทรศัพท์พื้นฐานหรือว่าโทรศัพท์บ้านก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่บ้านเนี่ยบางทีอาจจะเคยได้ยินนะคะ เขาเรียกกันว่า landline แล้วก็ได้พัฒนามาเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์มือถือค่ะ ส่วนถ้าเป็น American English เราก็จะใช้เป็น cell phone cell phone ย่อมาจาก cellular phone cellular phone ส่วน British English จะใช้เป็น mobile หรือว่า mobile phone เพื่อที่จะหมายถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ หรือว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเอง เพราะว่าคำว่า mobile mobile จะหมายถึงอะไรก็ตามที่มันเคลื่อนไหวได้หรือว่าเคลื่อนที่ได้ค่ะ อย่างเช่น mobile home บ้านเคลื่อนที่ค่ะ mobile library mobile library ก็คือห้องสมุดเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า automobile มีคำว่า mobile แต่ออกเสียงเป็น automobile เป็นภาษาอังกฤษแบบ American English ที่จะแปลว่ารถยนต์ค่ะ ซึ่งถ้าแปลตามรูปศัพท์แล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง หรือว่าโดยอัตโนมัติค่ะคำว่า mobile นะคะ จริงๆ แล้วออกเสียงได้สองแบบ mobile phone automobile จะออกเสียงแตกต่างกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาจากคำคำเดียวกันค่ะ ก็ลองฝึกกันไปเรื่อยๆ แล้วกันนะคะ mobile automobile วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ตั้นแลนด์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้เข้ามาถ่ายทำรายการนะคะ ขอบคุณด้วย CT Bright Holdings แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.